สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบโมเมขายที่ดินกันอีกแล้ว วันนี้โมเมขายที่ดินจะมาแนะนำทางเข้าที่จะไปชมแปลงที่ดินที่เห็นเป็นโค้งๆรถวิ่งเยอะๆ นั่นคือถนนเส้น 305 ที่มาจาก 3 แยกองครักษ์ค่ะ โค้งมา ตรงนี้ก็จะเป็น ถนนเส้น 305 ค่ะ
ข้ามสะพาน
ที่ดินของเรานะคะ จะข้ามสะพานตรงด้านหน้าค่ะ ตรงด้านซ้ายนะคะ ตอนนี้ สะพานกำลังก่อสร้างค่ะ ก็จะให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่จะซื้อที่ดินนะคะ ได้ชมบรรยากาศ การพัฒนาของถนน4เลนสายใหม่นะคะ ถนนเส้นนย2024ค่ะ นี่ค่ะกำลังพัฒนาค่ะ การพัฒนาไปไกลมากๆเลยนะคะ ตรงด้านหน้านี่จะเป็นสะพานข้ามทางรถไฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว1ทางนะคะ ก็ตอนนี้กำลังเริ่ม ทำอันที่2ค่ะ อันนี้คือสะพานข้ามทางรถไฟค่ะ เมื่อสักครู่นี้ต้นคลิปนะคะ ก็เริ่มจากถนนเส้น 305 ข้าม คลองมานะคะ พอข้ามคลองแล้วก็จะเห็น สะพานข้ามทางรถไฟค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจที่ดินติดถนน4เลนนะคะ คลิปนี้เป็นการตัดสินใจง่ายมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ มุ่งหน้าไป สระบุรีแก่งคอยหรือจะไปแยก ถนนสุวรรณศรบ้านนาได้ค่ะ หรือพูดง่ายๆก็เป็นทางเลี่ยงเมืองที่จะไปบ้านนาค่ะ สามารถที่จะ วิ่งผ่านทางเส้นนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงหน้าฝน การตัดสินใจซื้อที่ดินสักแปลงนะคะ ตัดสินใจช่วงนี้หน้านี้จะง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ถนน4เลนนะคะ สร้างเยอะ มากๆเลยค่ะ ทราบข่าวมานะคะ ปี 2566 ประมาณ สิ้นปีค่ะ ถนนเส้นนี้ก็จะแล้วเสร็จค่ะ โมเมมีที่ดิน ใกล้ๆกับถนนสี่เลนหรือติดถนนสี่เลนตรงนี้หลายแปลงมากๆค่ะ ขนาด120 ตารางวา 2 ไร่214 ตารางวาหรือ200 ตารางวาค่ะ เห็นทางด้านขวานะคะ ไม่ใช่น้ำท่วมนะคะชาวนาตีเทือกทำนาค่ะรอการหว่านข้าวค่ะ ที่ดินของโมเมจะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ ถ้าอยากได้ติดถนนสี่เลนโมเมก็มีขนาด2 ไร่ แล้วก็ ห่างจากถนนสี่เลนประมาณ50 เมตรก็ขนาด214 ตารางวาถ้าลูกค้าท่านไหนชอบติดคลองโมเมก็มีค่ะขนาด200 ตารางวา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 800,000 บาทถึง 5 ล้านบาทค่ะ ขนาด120 ตารางวาจะอยู่ที่ 800,000 บาท ขนาด200 ตารางวาติด กับคลอง30ก็อยู่ที่ 1,300,000 บาทขนาด2 ไร่จะอยู่ที่5 ล้านบาท เนี่ยค่ะ ด้านหน้าเนี่ยค่ะ ที่ดินขนาด2 ไร่จะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกตามถนนสี่เลนค่ะส่วนด้านหลังนี้จะเป็น ถนนสาธารณะค่ะ จะติดถนนทั้งหมด2ข้างเลยค่ะทั้งข้างหน้าและข้างหลังค่ะ ด้านท้ายนะคะที่เห็นน้ำนี่คือน้ำขังค่ะ ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินโครงการเก่าค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถที่จะ ชมคลิปนี้แล้วก็ตัดสินใจได้เบื้องต้นมาจากทางบ้านค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะลูกค้าก็ต้องมาชมที่ดินด้วยตัวของลูกค้าเอง เมื่อดูคลิปจากทางบ้านแล้วชอบเบื้องต้นแล้วก็มาชมที่ดินจริง มาชมแล้วชอบมากๆสามารถนัดโอนที่กรมที่ดินได้เลยค่ะที่ดินทุกแปลงโฉนดพร้อมโอนมากๆเป็นโฉนดขุดแดงค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือให้ทุกท่านนะคะชมบรรยากาศ ของถนนสี่เลนนย2024ค่ะ อันนี้คือคลิปล่าสุดเลยนะคะที่โมเมอัดค่ะ ถ้าสนใจสามารถที่จะทักมาสอบถามรายละเอียดกับโมเมได้ค่ะ ด้านหน้านี่ก็คือทางกลับรถนะคะ แล้วก็ที่มาด้านหน้านี่ก็จะเห็น น้ำนะคะ อยู่ตรงกลางตรงหน้าเลยนี่คือทำโคกหนองนาค่ะ ขนาดเนื้อที่6ไร่เลยค่ะ ที่ดินขนาด2ไร่ที่ติดถนน4เลนโมเมมีทั้งหมด3แปลงก็รวมเป็น6ไร่ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่จะทำธุรกิจ ปั๊มน้ำมันนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ มาเหมาได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ตรงนี้ยังไม่มี ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่จะมาทำปั๊มน้ำมันนะคะ ตอนนี้ยังเหลืออยู่นะคะ6ไร่ สามารถซื้อทำปั๊มน้ำมันได้เลยค่ะ มาบุกเบิกค่ะ ที่ดินจะได้คึกคักค่ะ สำหรับวันนี้โมเมมาอัปเดตที่ดินมาอัปเดตถนนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าโมเมจะไปอัดที่ไหนคอยติดตามนะคะ สำหรับวันนี้โมเมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ